สวัสดีครับผม Mr Vray gadget And Review ครับ เจอกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะรีวิวตัวของลำโพงครับ Binnifa Play 3D นั่นเอง ก่อนหน้านี้เคยรีวิวตัว Play 2D กันไปแล้วนะครับ ตัวนั้นก็ให้เสียงค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะ แต่มาตัวนี้พิเศษตรงที่เขามีตัว Subwoofer มาให้ครับ รับประกันเรื่องความกระหึ่มของเสียงเบสครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำการรีวิวกันนะ ผมขอเล่าความเป็นมาครับของแบรนด์ Binnifa ให้ฟังกันก่อนดีกว่าครับ และสำหรับความเป็นมาของแบรนด์ Binnifa นะครับจะเป็นแบรนด์ที่ผลิตสื่อบันเทิงภายในบ้านครับอาทิเช่นพวกลำโพง พวก soundbar นะเป็นหลักเลยนะครับโดย Binnifa นะครับก่อตั้งมาจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องเสียงจาก Harman Acoustic ครับรวมไปถึงทีมออกแบบนะจาก IF Red Dot Design โอ้ไม่ธรรมดานะพร้อมทั้งได้มีการร่วมมือกับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกครับหลายแบรนด์ด้วยกันนะอาทิเช่น JBL Harman Kardon นะครับ Skyworth รวมไปถึง TCL เป็นต้นนั่นเองทั้งนี้นะเพื่อพัฒนาศักยภาพครับคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีการผลิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโอ้โห เป็นแบรนด์ที่มีความเป็นมาแล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เรามาเริ่มทำการรีวิวครับตัวเจ้าลำโพง Binnifa Play 3D ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ตัวลำโพงเนี่ยมาในขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะ ใส่ไว้บนโต๊ะคอมหรือว่าบนโต๊ะทำงานเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะครับ โดยลำโพง Binnifa Play 3D ตัวนี้ครับมาพร้อมกับระบบเสียงแบบ 2.1 นะครับ ก็คือมีตัว Subwoofer แล้วก็มีตัวของลำโพงที่เป็นลำโพงซ้ายขวามาให้นั่นเองนะครับมาพร้อมกับการเชื่อมต่อบลูทูธแบบ 5.0 ครับ สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้หลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ตัว Subwoofer นะครับ เป็นแบบ Dual to Ground นะครับ ก็คือตัวลำโพงเนี่ยมันจะหันลงเข้าไปยังตัวพื้นนั่นเองนะครับทำให้เสียงเบสออกมาเนี่ยนุ่มลึกแล้วก็นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนลำโพงย่านเสียงกลางและเสียงสูงครับ มีการปรับจูนเสียงมาใหม่นะทำให้มิติของเสียงเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ส่วนระบบเสียงครับเลือกใช้เป็นแบบ DSP นะทำให้การถ่ายทอดสัญญาณเสียงที่ได้ออกมาจากลำโพงตัวนี้ เรียกได้ว่าฟังเพลงดูหนังนะครับได้อรรถรสมากๆเลยครับ โอเค เบื้องต้นเรามาทำการทดสอบใช้งานจริงครับ เจ้าลำโพง Binnifa Play 3D กันดีกว่านะ อันดับแรกให้ทำการต่อสายนะครับ ตัวของลำโพงตัวที่ 2 นะเป็นตัวซ้ายนะครับเขาเขียนว่าเป็นตัว L นะ เข้าไปยังตัวพอร์ตที่อยู่บนลำโพงตัวด้านขวาก่อนนะครับ มันจะเป็นพอร์ต L out นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะ สายเล็กๆอันนี้นะครับ ปึ๊บ ก็เป็นการเชื่อมต่อกับลำโพงอันนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาทำการต่อตัว center หรือตัว sub นะครับ เข้าไปยังพอร์ตนะ เขาจะมีเขียนไว้อยู่ว่าเป็นตัว sub out นะครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ทำการเสียบสายอะแดปเตอร์ครับ ตรงพอร์ตที่เขียนว่า DCN นะครับ โอเค นี่มี
BT.
ตัวระบบเขาจะตั้งเป็น default นะให้เรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธเป็นหลักก่อนนะครับก็มันจะมีสัญญาณไฟสีฟ้าขึ้นนะเห็นไหมไฟสีฟ้านะครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อกับมือถือก่อนนะไปดูว่า codec เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับนี่มาแล้ว Binnifa Play 3D ครับลองต่อได้เลยนะ codec เป็นแบบ SBC นะครับก็ถือว่าให้เสียงที่คมชัดแล้วก็ใสนะเหมาะสำหรับการดูหนังฟังเพลงครับรวมไปถึงการเล่นเกมด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเบสกันแบบชัดๆเลยนะ ไม่นะครับ ดังกว่านี้อีกนะ โอ้โหเบสอย่างแน่นอะลำโพงชุดนี้ให้เสียงออกมาค่อนข้างจะกลมกล่อมนะแล้วก็มีความตึบนะเดี๋ยวไป test เรื่องของการดูหนังกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรนะ
You ever flown one of these things before?
Nope.
Come on, Bond, where the hell are you?
If we don't do this, there will be nothing left to save.
When you're ready.
You're late.
Can I just have one nice evening, please, before the world explodes?
ใช้ดูหนังนี่กระหึ่มใช้ได้เลยนะ ไม่ธรรมดาจริงครับเจ้า Binnifa Play 3D ตัวนี้นะ โอเค แล้วก็ต่อไปเรามาทำการเชื่อมต่อนะ ตัวลำโพงเข้ากับสาย AUX ครับ ต่อไปยังโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตครับ หรือคอมพิวเตอร์นะที่มีพอร์ต 3.5 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ผมต่อกับแท็บเล็ตนะ ต่อไปที่พอร์ต AUX ด้านบนสุดนะครับ นี่
AUX.
เสียบไปแล้วปุ๊บเนี่ยตัวระบบเขาก็จะทำการ detect ให้อัตโนมัตินะ โดยที่เราไม่ต้องไปกดเปลี่ยนโหมดอะไรเลยนะครับ อ่ะ กดเสียบปุ๊บ การเสียบเล่นเพลงเนี่ย ถ้าเป็นการเสียบผ่านสายเนี่ย ผมว่าน่าจะให้คุณภาพของเสียงเนี่ย น่าจะดีกว่าการต่อผ่านบลูทูธนะ เนื่องจากว่าการสูญเสียสัญญาณนะครับ ในการส่งข้อมูลเนี่ย มันจะมีน้อยกว่าสัญญาณที่เป็นแบบบลูทูธนั่นเองนะครับ โอ้โห ระบบเสียงรวมไปถึงเสียงที่ได้เนี่ยเรียกได้ว่ากระหึ่มนะ แล้วก็ เบสมาอย่างหนักอะอย่างตึบอะไม่ธรรมดาจริงๆครับ โอเคครับ ในส่วนนี้นะผมจะทดสอบใช้ลำโพง Binnifa Play 3D ครับ ต่อเข้าไปยังคอมพิวเตอร์นะ อันดับแรกผมเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธก่อนนะครับ โอ้อย่างแน่นอะ เป็นไง โอเค นี่ขนาดยังไม่ได้เปิดเสียงแบบแรงสุดๆนะ เพราะว่าเปิดดังได้เดี๋ยวข้างบ้านด่านะครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่ให้คุณภาพเสียงนะ ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีความกังวานใสครับ เรื่องของเสียงเบสที่ผ่านจากตัวของตู้ซับตัวนี้เนี่ย ให้ความตึบแบบพอสมควรเลยนะครับ และสำหรับราคาครับของลำโพง Binnifa Play 3D ตัวนี้บอกเลยว่าไม่แพงด้วยครับ ราคาอยู่ที่ 1,990 บาทเพียงเท่านั้นครับ แต่ให้คุณภาพของเสียงเนี่ยเรียกได้ว่าเกินราคาไปมากเลยครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับ ผมจะลงลิงก์สั่งซื้อสินค้าให้เพิ่มเติมด้านล่างโพสต์นี้แล้วกันนะครับ โอเค และสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Everybody put your hands in the